คุณแม่ฝั่งนี้โอ้โหเชียร์กันแข่งเรือยาวเลย เพลงรำวงแม่ไม่ใช่แข่งเรือยาว กาดจะจ้ำแล้วเมื่อกี้กาดจ้ำแล้ว อีกนิดเดียวแค่นั้น อะไรนะ น่ารัก แม่ก็น่ารักไม่ต่างกันหรอก นี่ถ้าเกิดรุ่นเดียวกันนี่จีบแล้วเนี่ย แต่ได้แม่เกิดก่อนไปหน่อย รัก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  เห็นแล้ววันนี้เห็นสาวสวนแตงแล้วกำลังนั่งแซะกันอยู่ ไม่เจอนานทำไมดูสาวขึ้นนะ นะ อันนี้ก็ทำเป็นสไลเดอร์แม่เป็นสไลเดอร์ให้หนูสไลด์ลงไปเหรอ ให้เกียรติกางเกงหนูนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะแตกขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับนั่นแหละ ไม่หลังหนูก็หลังแม่ย่อกันไปข้างขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้วันนี้ฟ้าอร่ามมาเลยนะ ขอบคุณครับวันศุกร์วันศุกร์ ขอบคุณครับนะฮะ มาเดี๋ยวขยับจังหวะกันไปต่อเลยจ้ะ ขอบคุณครับ เพลงมาได้เลยนะ